สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูขนมค่ะ ก็คือบัวลอยสาคูใบเตยนั่นเองค่ะ แล้วก็วิธีการทำก็ง่ายไม่ยากค่ะ ไปค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือน้ำมะพร้าว อย่างที่สองก็คือเนื้อมะพร้าวที่ขูดออกมานะคะ วันนี้เราใช้ทั้งหมดหนึ่งลูกค่ะ และต่อไปค่ะก็คือสาคูเม็ดค่ะ ปริมาณที่ สองร้อย กรัมค่ะ ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ก็ซื้อมาแบบสีเขียวเลย วันนี้เราจะใช้ทั้งหมดเลยค่ะที่ หนึ่งถุงค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะให้เราเทสาคูลงในภาชนะค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้เท่ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำใส่ลงไปค่ะ ปริมาณน้ำนะคะก็เทใส่ลงไปพอดีกับสาคูค่ะ เราจะแช่ทิ้งไว้ทั้งหมดอยู่ที่ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ ใส่น้ำให้ทั่ว เพื่อที่สาคูจะได้อืดนะคะ อมน้ำ เวลาในการต้มนะคะ จะต้มได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆ ก็ปั้นได้ง่ายค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ วัตถุดิบนี้ก็คือใบเตยค่ะ ก็พันม้วนๆให้เรียบร้อยค่ะ ใช้ หนึ่งถึงสอง ใบ เมื่อแช่ครบแล้วนะคะ ห้าถึงสิบ นาที เดี๋ยวเราจะนำสาคูมาปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ จะก้อนเล็กหรือว่าก้อนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ วิธีการปั้นค่ะ ก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ทำให้เป็นกลมๆนะคะ บีบพอประมาณเอาแบบกลางๆนะคะ ไม่บีบให้แน่นจนเกินไปนะคะ หรือว่าทำให้เขาหลวมจนเกินไปค่ะ หนึ่ง ข้อเสียนะคะ ถ้าบีบเป็นกลมๆแบบแน่นๆเลย สาคูจะสุกยากค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าบีบน้อยนะคะ หรือเบาเกินไปเวลานำไปต้มนะคะ สาคูจะไม่เกาะเป็นเม็ดค่ะ ก็จะแตกเม็ดออกมา และขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะปั้นเป็นก้อนๆให้หมดเลยนะคะ สำหรับหนึ่งถุงที่เราได้ซื้อมา ปั้นเสร็จเรียบร้อยก็ได้มาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็จะใช้เป็นกะทิ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเกลืออีกหนึ่งช้อนชา ต่อไปค่ะ เราก็จะนำสาคูที่ปั้นเป็นกลมๆแล้วมาต้มให้สุกค่ะ เวลาในการต้มนะคะ ก็บอกไม่ได้ เพราะว่าบางทีเราก็ปั้นเล็ก บางทีเราก็ปั้นเป็นลูกใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตักขึ้นมาชิมค่ะ เมื่อชิมแล้วนะคะ ข้างในไม่มีไตนะคะ ก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ปิดแก๊สแล้วเราก็จะตักเขาไปน็อกในน้ำเย็นค่ะ ก็เตรียมน้ำเย็นไว้ เตรียมน้ำเย็นรอไว้เลยค่ะ แล้วก็เทใส่ลงไปที่น้ำเย็น พักทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เราตั้งหม้อค่ะ ใส่กะทิลงไป วันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ใช้ทั้งหมดเลยค่ะ หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องก็อยู่ที่ปริมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าว ใส่ใบเตยลงไปค่ะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ ใส่ที่ หนึ่งร้อย กรัม เกลือก็ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ติดแก๊สเลยค่ะ ไฟที่ใช้จะใช้เป็นไฟกลางค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะคนด้วยค่ะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ แล้วก็เกลือด้วย พอน้ำกะทิเริ่มร้อนนะคะ แล้วก็เริ่มเดือด เราใส่มะพร้าวลงไป เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็ตั้งบัวลอยไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ตั้งน้ำกะทิไปเรื่อยๆค่ะ แล้วน้ำกะทิเริ่มเดือดนะคะ เล็กน้อย เราก็ใส่สาคูที่ปั้นเป็นบัวลอยเป็นกลมๆแล้วลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ไฟกลางไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำกะทิจะเริ่มเดือดขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ในขั้นตอนของการทำบัวลอยเราไม่ต้องการให้กะทิแตกมันนะคะ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้เราก็จะไม่เคี่ยวบัวลอยไว้นานนะคะ ตอนนี้บัวลอยของเราก็เดือดขึ้นมาเล็กน้อย เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สค่ะ ปิดแก๊สเสร็จแล้วเราก็มาจัดเสิร์ฟกันค่ะ แล้วนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำสาคูบัวลอยใบเตยมะพร้าวอ่อนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สำหรับวิธีการทำขนมบัวลอยที่ช่องอร่อยแบบบ้านๆนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมในวันนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ